สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้คุณพ่อกับน้องซูตอง
วันนี้ น้องสตอง
มาทำอะไรกันครับ
กับพ่อจ๋า
จะมาทำอะไรกันครับ
จะมาทำเนื้อ
เมนู
และ
สเต็กเนื้อ
สเต็กเนื้อบัวครับ
ซอสอะไรครับ
มี
เดี๋ยวเดี๋ยวเล่น
มีซอสธรรมดาครับ
เอามาดังไฟก่อนเร็ว อันดับแรกต้องดังไฟกันก่อนครับ ดังไฟเลย เอาน้องซูตองหมักเนื้อไหมครับ หมักเนื้อก่อนก็ได้ครับลูก
แล้วก็ใส่ซอสลงไปก่อนครับ
ใส่นี่ก่อนลูก ใส่ นี่มีมีอะไรบ้างน้ำใส่เลย
นี่ อันนี้อะไรยัง
มัสตาร์ด อันนี้นม
มัดกา
มัสตาร์ด
มัดตาด
เกลือ
เกลือ
พริกไทย
พริกไทย
แล้วก็ผงเกวี่
ผงกีวี
แล้วก็มี
มีนม
เนื้อ แล้วก็เนื้อวัว
เนื้อบัว
นี่มีเครื่องเทศนี้ด้วยเอาลองดูดิ นี่เครื่องเทศแล้วครับโรสแมรี่
รสเวรี่
อ้าวลูกหมักเลยครับเอาหมักเนื้อวัวเลยครับ
วางไว้เลยครับ
เดี๋ยวพ่อดังไฟรอครับ
ปึ๊บ
ใส่อะไรก่อนครับ ใส่เกลือก่อนสิลูก ใส่เกลือก่อนครับ
นี่เทลงไปเลย
โอเค ใส่เกลือแล้วก็ใส่พริกไทย อันนี้ยังไม่ต้องใส่ครับพริกไทย ใส่พริกไทยหยิบใส่เลยครับ ไม่ต้องเทเยอะลูก หยิบใส่ หยิบใส่แล้วก็มือ เนี่ยมือคนๆเนี่ยเออเดี๋ยวพ่อหยิบใส่ให้ นี่เลยจิ้วเอาพอแล้วครับอันนี้มัสตาร์ดนิดหน่อยเอาเอาลูกหมักเลย เอาหมักเลยครับ
มาเป็นได้
บอก
นี่เสร็จลืมใส่ซอส
เออ ครับ
เอ๊ะ
หมักเลยครับ
แม่ใส่แม่จ๋าแม่จ๋าแม่จ๋าเปิดซอสให้หน่อยก็ใส่ซอสลงไปหน่อยนะคะ
ใช่โอเค พอแล้วครับ เดี๋ยวเค็ม เอาหมักเลย เอามือลูบๆเลย เอาเลยครับเอาหมักเลย
ไม่เอาไม่เอากลัวมันน้อยตรงเปื้อน
เอาเอาหมักนี้เอาเอาหมัก อืม โอ้ย นี่ โอ้โอ้น่ากินไหมครับ
ว้าว
น่ากินมากเลย
น่ากินมากเลย
โอเค ปิดเลย
ทำไรครับ
ฟักทองพัมฟิน
อันนี้มันมะเขือเทศไม่ใช่เหรอ
มาได้ อันนี้ไอ้ต้องแปลงเหมือนเหมือนฟักทองถ้าจะต้องแปลงมันเป็นเหมือนฮาโลวีน เป็นเป็นผีอะแม่ก่อนอื่นเราเราก็สักปักนะครับ สักปักสักปักต้องมีสักสัก นี่เราก็โอ้วเนื้อไหลออกมาหมดเลย โอ้ว้าวเออแม่จ๋าเนื้อไหล เนื้อฟักทองไหลตายแล้วว่าดูนี่เนื้อฟักทองยังไม่ทัน
นะ ข้างครับโอ้โหนี่นะครับเนื้อเนื้อสวยมากเลยครับเอาวางเบาๆโอ้เดี๋ยว
ครับ
เทลงเลยเทเลยดูเลยโอ้โห
ไปดูกระทะด้วยครับ
อืมช่วยกันครับคนพ่อลูกครับ อันนี้ขายไหมครับ เมนูนี้ ขายกี่บาทครับ
สิบบาท
ขายสิบบาทเองเหรอครับอ้าว
ตอนนี้ลูกค้าน้อย
อ๋อขาย อันนี้ขายให้ใครมั่งครับเนี่ย
ให้พี่ฟ้ากับพี่ติ๊กครับ
อืมโอ้น่ากินมากเลย เอากลับด้านนะลูก เอาเอาเอามีดกลับด้านนะนะครับกลับมีดนะว้าวคิดดีๆคิดใกล้ๆเลยลูกนี่ก็เดี๋ยวคิดนี้คิดนี้เดี๋ยวพ่อคิดก่อนอ้าวโอ้น่ากินมากเลย
ว้าวเนื้อดำหมดเลยครับ ท่านผู้ชม นี่มีช้อนด้วยนี่
เอามีดหน่อย
นี่
เอาเสิร์ฟได้หรือยังครับ
ยังไม่สุกครับตอนนี้ น้ำมันยังไม่เต็มเลย
อ่าทำไปเรื่อยๆก่อน สเต็กเนื้อสไตล์อะไรครับ
แต่ใจไม่ห้องสอนครับ
ซอสอะไรนะ ซอสอะไรนะ
ซอส ซอสซอสธรรมดา
อร่อยมากๆ โบไม่เอาลูกบูดนะ
เอาให้ใครชิมก่อนครับ เอาซ่อมด้วยครับ เอาซ่อมด้วย เดี๋ยวมาพ่อช่วยจับครับแล้วพ่อช่วยหั่นพ่อช่วยหั่นดีกว่าอ๋ออู้อ้าวเดี๋ยวหั่นตรงนี้น่ากินไหมเอ่ยโอ้โห
เนื้อใหญ่
จะทำ
อืม
อืมเว้ยเว้ยดิกู
โอ
ว้าว้
คำใหญ่
ลำใหญ
เดี๋ยว่ให้พ่อชิมก่อนนะครับ
โอเคครับครับ
เดี๋ยวก่อน
ครับถ้ามันอร่อยเราก็เอาให้ท่านผู้ชมชิม ถ้าไม่ทำถ้ามันไม่อร่อยเขาก็ไม่ให้ท่านผู้ชมชิม
อ๋อ เอาชิมครับ
นะ
อ้าวอืมเนื้อนุ่มมากเลยครับ เนื้อนุ่มมากเลย คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ บ๊ายบายท่านผู้ชมหน่อยครับทางก่อน บ๊ายบาย
อ้าวตก
แค่นี้ก่อนนะครับท่านผู้ชม
แค่ แค่นี้ก่อนนะครับท่านผู้ชม
สวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย